ลงมาจากสถานีรถไฟเนี่ยก็เจอตลาดย่างมาเลย เอาพี่น้องตอนนี้บ่าวแนวก็ลงมาอยู่ที่ตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเบิ่งเรื่องตลาด บางแคนั่นเองนะครับนะพี่น้องโอ้โหเป็นตลาดที่ว่ายิ่งใหญ่อลังการพอสมควรพี่น้องตลาดนี่ คนนี่หลายครับผม คนนี่หลายๆพี่น้องข้าวของขายนี่บ่ต้องห่วงเลยครับ เป็นตลาดอยู่ที่ประเทศไทย ตลาดอยู่ที่ประเทศไทยนะพี่น้องนะ ตลาดบางแคนั่นเองนะครับเป็นตลาดบางแคพี่น้อง ของขายหลายครับอยู่นี่เด้ เอาก็นึกเขากล่าวว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเลยพบพ่อกับบ่าวแนวปลาไหลคือเราเด้อครับเด้อ พี่น้องมื้อนี้บ่าวแนวกับพาพี่พ่อน้องเฮาเนี่ยมาย่างเลาะ ตลาดจักหน่อยพี่น้อง ย่างเลาะตลาดจักหน่อยจักข้าวแล้วกันพี่น้องเอ้ย มาย่างเลาะตลาดจักหน่อยจักข้าวก็แล้วกัน โอ้ เป็นตลาดที่ว่า ของกินนี่หลายพอสมควรพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นตลาดบางแคนะครับพี่น้อง บ่แนวกะบ่บ่เคยมาจากเทื่อพี่น้องตลาดนี้นะ ก็เป็นครั้งแรกที่ว่ามาย่าง ครั้งแรกเลย โอ้
อะไรจ้าหวานนะจ๊ะอร่อยจ้ะ
เป็นตลาดครั้งแรกเลย เป็นตลาดที่ว่าโอ้โหคน คนหลายเด้อตลาดนี้เด้อ พี่น้องเอ้ย คนหลายครับผม ตลาดบางแคนะครับพี่น้อง คนหลายครับพี่น้องตลาดบ้านเพิ่น ส่วนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณบ่ายโมงกว่าพี่น้องบ่ายโมงกว่า แต่ว่า ของอยู่ของกินเพิ่นโอ้โหหลายครับพี่น้อง อันนี้เป็นตลาดบางแคเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห ของอยู่ของกินบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องหลายแห่งอะไร ไหนเนาะพี่น้อง <coughs> ตลาดยังเว้นทุเรียนก็มี พี่น้องทุเรียนเด้อพี่น้อง ทุลงทุเรียนของกินหลายอยู่ ขายของหลายครับอยู่นี่ โอ้ อันนี้เป็นตลาดริมถนนจังซี่เลยพี่น้องอยู่ข้างถนนเลยครับผมมื้อนี้ วันนี้ก็เลยพาพี่พน้องเอาลงมาเบิ่งพี่น้องมาย่างเบิ่ง ว่าตลาด อยู่ทางฝั่งไทยนี่ เป็นจังไหนพี่น้องเอ้ยคนก็หลายเด้ ตลาดอะไรอยู่บนรถ ทางรถไฟนี่ ข้างบนนี่ก็เป็น สถานีรถไฟ เอ็ม อาร์ ที เด้อพี่น้องเด้อสะดวกสบายพี่น้องลงมาจากสถานีรถไฟครับ อยู่ติดกับสถานีรถไฟเลยตลาดนี้เป็นตลาดเดอะมอลล์บางแค โมเมนต์ เป็นตลาดบางแคโมเมนตลาดเดอะมอลล์ โอ้ติดมันอยากติดจักหน่อยพี่น้องว่าเนี้ยค่ะ ว่าไว้ก็อยากติดจักหน่อยพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้อากาศมันครึ้มๆจักหน่อยเพราะว่าเนื่องจากว่า ลักษณะคล้ายๆฝนสิตกพี่น้องเลย ลักษณะแบบคล้ายๆฝนสิตกเลยตอนนี้นะ ลักษณะประมาณนั้นเลย ตลาดก็เพิ่นก็ยิ่งใหญ่พอแล้ว ตลาดยิ่งใหญ่พอแล้วครับสุดสายเลยพี่น้องสุดสายไปเลยเด้ ตลาดประมาณสุดสุดสายไปเลย เป็นตลาดที่ว่ามีความยิ่งใหญ่อลังการพอแล้วพี่น้องตลาดนี่นะ ตลาดจุดจุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เมื่อยว่ะพี่น้องเสื้อผ้าก็หลาย เสื้อผ้าขายนี่ก็หลายพอสมควร นี่เห็นเราไปแล้ว อันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เราไปเนาะ ลงมาจากสถานีเลยเนี่ยกลับมาฮอดตลาดไปที่เรียบร้อยพี่น้องเนี่ยเห็นละ ลงมาจากสถานีเนี่ย ลงมาจากสถานีรถไฟเนี่ยก็เจอตลาด ย่างมาเลย รถหลาย คนออกมาใช้จ่ายได้หลายพอแล้ว มานี่นะ ตลาดริมทาง อยู่ข้างถนนใหญ่อย่างซี่พี่น้องตลาดบ้านเพิ่นโอ้โหสุดยอดหลายพี่น้องเลย สุดยอดครับ ถ้าอยากกินก็แค่ลงมาจากสถานีรถไฟฟ้าก็ย่างลงมาก็ได้แล้ว ถ้าผู้ใดอยากกินก็จอดรถซื้อก็ได้ เนี่ย เซเว่นข้างๆนี่ครับนี่ เนี่ย กับข้าวกับน้ำเพียบ อยากก็ซื้อกินได้เลยกับข้าวก็ชัดเจน ขายกันบ่แพง ยี่สิบสามสิบ สิบบาทก็มี ขายกันง่ายๆ โอ้เสื้อผ้าตัว
จ้าถ่ายรูปค่ะไว้เลย
เออ เข้าท่าว่ะ พี่น้อง ราคาถูกๆ อันนี้คือถนนบ้านเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ที่เส้นเดอะมอลล์บางแคพี่น้อง เส้นบางแคพี่น้องถนนบ้านเพิ่นครับผม เส้นทาง อันนั้นคือสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เนาะ เป็นสถานีรถไฟฟ้า เนี่ยพี่น้อง สถานีรถไฟฟ้าตอนนี้ก็ไฟเขียว เป็นอีกสถานที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย อาสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยว่าเนี่ยพาพี่พาน้องเขาเนี่ย มาย่างเมืองบรรยากาศบ้านเพิ่นพี่น้อง เนี่ย หลังจากเกิดเหตุ แผ่นดินไหวเกิดขึ้นเนาะก็ได้เรื่อง พาพี่พาน้องมาย่างเมืองบรรยากาศบ้านเพิ่นก็สิประมาณนี้เลย อ่าบ่ได้มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็สิวุ่นวายในจักหน่อย มีความวุ่นวายในจักหน่อยพี่น้องบรรยากาศนะก็บ่มีหยังหลายครับตอนนี้บรรยากาศอยู่ที่ เนี่ย อันนี้ในซอยนะครับเขาซอยเนี่ยพี่น้องว่าแนวว่าสิไป หาย่างเลาะอีกจักหน่อย ว่าจะไปเขตพระรามสองว่าจะเข้าไปเขตพระรามสองจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ว่าจะพาพี่พาน้องมาไปเบิ่งบรรยากาศเขตนั้นว่าสิเป็นจังไดพี่น้องบรรยากาศ ตอนนี้พอแล้วค่ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ในนี่ อยู่ที่บางแค เขตบางแคนั่นเองพี่น้อง พี่ อยู่เขตบางแคนั่นเองพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องเอ้ย คลิปนี้บ่าวแนวกะพาพี่น้องแวะมาเบิ่งบรรยากาศว่าการเป็นอยู่การใช้ชีวิตพระเจ้าได้เป็นจังไดมื้อนี้ การเป็นอยู่เป็นจังได อยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยการเป็นอยู่ของเจ้าเป็นจังไดบ่าวแนวกะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องบ่าวแนวก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวบ่าวแนวจะไปกับอ้ายพี่น้องไปต่อกันพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตาม อี พี หน้ากันแล้วกันพี่น้อง อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสวัสดีครับผมพี่น้องไปแล้วเด้อพี่น้อง